สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้เรามาอวยพรวันเกิดของหนุ่มต้าแสงทองฟินแลนด์นะคะ เมื่อวานนี้นะคะเป็นวันเกิดของน้องนะคะ ซึ่งน้องก็ออกมาโพสต์หน้า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตัวเองนะคะ ขอบคุณบอสบิ๊กกับบอสแพลวนะคะ แล้วก็แม่ยุ้ยนะคะ ที่ให้โอกาสน้องนะคะ ได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนะคะ สร้างสรรค์และสร้างรอยยิ้มให้ทุกๆคนนะคะ และน้องก็ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณคนรอบข้างนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เป็นเด็กที่น่ารักและกตัญญูคนหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเอ่อน้องมายนะคะ น้องมายวรัญญาก็ทำเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ เราไปรับชมแล้วก็อวยพรน้องพร้อมๆกันเลยค่ะ
หิวข้าวหิวหยังเนี่ยโอ้ยใส่ล่ะอยู่ใส่ล่ะคือซาแท้หิวข้าวหิวหยังก็ซาหยังซาโพดซาโพด
น้องนั่งหิวข้าวแหมน้องนั่งหิวข้าวออกกันคือบ่ได้ยิน
บ่สนใจเลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday โอ้ย
วายุวันผีแล้วไหนเอิญฮอตฮอตไอ้พี่ฮอต
to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
to you
Happy
birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you แล้วบ่ได้เป่าดอกเค้กก็ได้
เอาสินะ
เออกระยามันทำไมไปเบาๆก็ได้ดอก
เอานี่เอาเป่า
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไว้พรก่อนโอ้ยอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
ไอ้ทานในมูนี้นะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับขอให้ทุกคนรอบข้างผมร่ำรวยร่ำรวย
ผมเหรอ
มีทองนะครับ
ผมรู้แล้ว
มีเงินใส่บ่ขาดมือนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนา
พนมมือเอาเลย
เดินทางมาให้ตลอดปลอดภัยนะครับขอให้มีแต่ความสุข
ก็อันนี้ก็ขออวยพรให้น้องต้า
และ
มีความ
เอา
เลยเอาเลยกินเอาเอาไปปาดสู้กันกินไป
บ้าจี
บอบอเอาไปปาดสู้กันกิน
เป็นกัน
โอ้ย อาหยุมอาหยุมแหม
เอาเอาไปปาดสู้กันกินครับ
เซอร์ไพรส์สำเร็จค่ะฝากน้องซื้อให้น้องมาหอดจะเจ็ดโมงเช้าน้องอยู่ใจเกินร้อยก็เลยฝากซื้อให้ก็เลยฝากซื้อมาให้ตา
เฮ้ยบ่ได้เป้าได้ขาด
ว่าสิไปหอดหูยบ่
ที่ร่มแห้งปานนี่
น้องอยู่ใจเกินร้อยก็เลยฝากซื้อแต่เจ็ดโมงเช้า
ว่าเอาเสือว่าเอาเสือ
ว่า
ยุ้มมันเหรอ
นั่นยางไป
เออผ่านนิ้วลงไปแล้ว
ไปแล้วนะคะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ เต้าพี่กับเต้าน้องนะคะ สโลแกนของน้องไม้นะคะอ้ายต้าหนูหิวข้าวนะคะ ก็เลยเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะคะ พี่กับน้องนะคะ แอดเองก็ขอร่วมอวยพรนะคะ ขอให้หนุ่มต้านะคะ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ มีงานเยอะๆปังๆนะคะ เป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ และก็ขอขอบคุณคลิปดีๆนะคะ จากน้องต้านะคะ แล้วก็น้องไมายวรัญญานะคะ และขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ